คือโอ้พี่รอนต้อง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 บอกพวกเราว่าพี่รอน ก็เหมือนพวกเรานั่นแหละตอนมาเรียนเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะเข้าใจฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ นะพอเราเข้าใจมากๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้ เหมือนกับเลเวลมันต่างกันนะพอพวกเราไม่เข้าใจเนี่ยบางทีปรึกษาพี่เราก็จะ จะทำยังไงดีเพราะว่าเราเองก็เป็นมาก่อน คืออย่างแรกอันนี้นอกนอกรายการแล้วเราก็เริ่มคุยกัน มันต้องมันต้องยอมรับก่อน ยอมรับความจริงก่อน บ้านมันไม่ดีเวลาอาจารย์วิเคราะห์บ้านมันไม่ดี คือหลายคนมันจะแย้งอะว่าโอ้ขนาดมันไม่ดีนี่อยู่มาได้ตั้งขนาดนี้แล้วมีเงินมีทอง เยอะขนาดนี้ได้ มันใช่แต่ว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณมีศักยภาพแค่นี้ คุณอาจจะต้องได้มากกว่านี้อีกต้องไม่รู้กี่เท่าแต่คุณได้แค่นี้ เพราะว่าบ้านมันกดไว้มันไม่ได้ส่งเสริมคุณ นะไอ้บ้านเนี่ยมันมีหน้าที่เอาถ้าเราเข้าใจเราเราเข้าใจฮวงจุ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือฟ้ามันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือบ้านที่พักอาศัยเราเราเปลี่ยนมันได้ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นนิสัยเราเป็นพฤติกรรมเรา เป็นคุณธรรมของเรา ซึ่งไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นบ้านกับ นิสัยเราเนี่ยมันพ่วงกัน นึกออกไหม บ้านกับนิสัยมันอยู่ด้วยกัน มันบอกเลยว่าบ้านเป็นแบบนี้นิสัยเขาเป็นแบบนี้ คุณไปดูเถอะเพื่อนคุณในที่มันยืมตังค์แม่งทุกทุกวันทุกเดือนเดี๋ยวก็โผล่มายืมตังค์ยืมตังค์ไปดูบ้านมันเลยพี่รอนเอาหัวเป็นประกันเลยบ้านมันรก มืด เลี้ยงหมา สกปรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามันรู้อย่างนี้แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นบางครั้งเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็ไม่รู้จะไปแนะนำยังไง คือคือเวลาพี่รอนบอกก็บอกอย่างแรกคือเก็บบ้านให้ได้ก่อน อะไรที่จะใช้เนี่ย จะมาสิบปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้ทิ้งเหอะ จะแค่เดือนเดียวก็พอแล้ว หลังจากนั้นคุณจะไม่มีโอกาสจับมันอีกแล้ว ทำบ้านให้โล่งๆถ้าเปลี่ยนพื้นที่โล่งในบ้านเป็นพื้นที่กองเอาเงินมากองไว้อะ คุณอยากได้เงินหรือคุณอยากได้ของ เออแล้วทำไมไม่ทำ เอออันนี้ทำแล้วไปไงลูกศิษย์อาจารย์ก็โอเคไงก็ดีขึ้นใช่ไหม เออมันมันก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าทำแล้วมันก็ดีขึ้นแค่นี้ไม่ไม่ทำเก็บให้เป็นระเบียบอะไรไม่ใช้ทิ้งอะไรไม่ใช้ไม่เอาแยกให้เป็นหมวดหมู่อย่าให้มันรก มันสำคัญเพราะว่า พี่พี่เราบอกแล้วว่าฮวงจุ้ยท่านอาจารย์มันคือทุกอย่างเลย ไอ้คำว่ารกเนี่ยมัน บ้านอันหนึ่งบ้านนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ตู้เย็น ตู้เย็นก็เป็นคลังสมบัตินะ ตู้เย็นก็ห้ามรก ตู้เสื้อผ้า ก็ห้ามรก เปิดมาเนี่ยแทบจะล้มใส่เลยนะไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่รู้จะใส่ชุดไหนเนี่ย ใช่ไหม พูดไปถึงแถวบ้านด้วย นะนี่ขยายตู้เป็นสี่ใบแล้วก็ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ นะ งั้นตู้เสื้อผ้าก็เป็นเรื่องหนึ่งจำเป็นในทางฮวงจุ้ยเราให้โละทิ้งมั่งเห็นตาโตไม่เคยใส่เสื้อผ้าซ้ำเลย นะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือคือใส่ได้แต่ว่า ไม่ได้เน้นคือถ้าไม่อยากได้เยอะก็เอานิดหน่อยแต่ว่าอย่าให้มันมันเกินไป จนมันรกมันแน่น แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน แล้วมันก็เสียหายกับเรานะโดยเฉพาะนะนี่ ต่างจังหวัดเนี่ยเห็นเยอะมากคือใช้ราวแขวนผ้า แล้ววางไว้ในบ้าน เดี๋ยวรอรีด เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเสื้อผ้ารอรีด เป็นไหมเป็นไหมเสื้อผ้ารอรีดแต่รอมาเดือนหนึ่งแล้วมันก็ยังรออยู่นั่นน่ะ อ่า เสื้อผ้าเป็นสมบัติเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งห้ามวางเรี่ยราด เอามากองใส่ตะกร้าวางไว้แขวนตามราวบันไดแขวนตามไอ้ลู่วิ่งจักรยาน หรือเอาไอ้ราวแขวนผ้ามาแขวนไว้ในบ้านอย่างเงี้ยเป็นอัปมงคลหมดเลย เคยเห็นบ้านคนรวยมีไหม เออนั่นสินะ เห็นไหมเนี่ยนี่คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ห้องนอน อย่างเงี้ยมันต้องสว่าง ไม่ต้องแบบโอ้โหสว่างจ้าเลยนะขอให้มีแสง มีการระบายอากาศที่ดี ไม่อับ นะชุดนอนเนี่ยเปลี่ยนมั่งก็ได้ชุดเครื่องนอนเนี่ยใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งก็พอแล้วมั้ง นะบางโอ้บางคนนี่แบบ อะไรนะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เราไปตรวจบ้านเราเจอ เราเองอยู่ทุกวันเราไม่ได้กลิ่น บางครั้งมันมีกลิ่นของเนื้อคนอยู่ในห้องนอน นึกออกไหมเออถ้ามันมีกลิ่นแบบนั้นปุ๊บฮวงจุ้ยไม่ทำงาน เหมือนฮวงจุ้ยห้ามเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเงี้ยทำไมห้ามเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเพราะมันมีกลิ่น คือเราอดไม่ได้หรอกเราจะสะอาดแค่ไหนก็ตามมันก็มีกลิ่น ให้หนักสุดอาทิตย์นี้ไปเจอเลี้ยงเมียแคทไว้ในบ้าน อืม ไอ้เมียแคทเหมือนบ้านภูเขาน่ะไอ้ดุดุน่ะ โอ้แล้วกลิ่นมันมันกินของคาวอ่ะกลิ่นมันสุดๆเหมือนกัน นะเขาชินแล้วเราไม่เราไม่ชินเราก็ปวดหัว เนี่ยอันนี้นี่คือข้อห้ามทำไมห้ามจริงๆไม่ได้ห้ามหมายคุณจะรักสัตว์ไม่มีปัญหาเลยแต่เป็นสัตว์เป็นส่วนสัตว์อยู่ส่วนสัตว์ นึกออกไหมมีพื้นที่ให้มันมีโรงให้มันไม่เอามันมาไว้ในพื้นที่ที่ สำคัญ สำคัญเนี่ยเวลาเราทำฮวงจุ้ยพลังมันมาจากหน้าบ้านเพราะฉะนั้นบริเวณหน้าบ้านเราเนี่ยต้องชัดเจนสะอาดสว่าง พูดถึงสว่างอีกเหมือนกันอ่ะเราลองนึกดูว่า ไอ้ร้านค้าที่เราพี่พี่รอนพูดถึงเนี่ยสว่างไหม สว่างไหม ผมเทียบกับร้านโชห่วย อ่ะร้านไหนน่าเข้ากว่ากัน เห็นไหม คือคือฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องพิสดารมันไม่ใช่เรื่องประหลาดนะมันคือเรื่องจิตวิทยา มันคือเรื่องมายมันคือเรื่องวิธีคิดของพวกเรา เพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ใจมัน คือหลักฮวงจุ้ยหลักการตลาดหลักการทำธุรกิจมันคืออันเดียวกันหมดเลยเหมือนเราตั้งป้ายร้านเราเงี้ย ถ้าเราจะตั้งป้ายร้านเรา เวลาเราจะตั้งป้ายเราต้องตั้งซ้ายสุด ของร้าน เพื่อรถมันมาแล้วมันจะได้เห็นไกลๆถูกไหม เออในทางฮวงจุ้ยก็เหมือนกันถ้าเราจะทำประตูรั้วบ้านเรา ประตูรั้วเนี่ยช่องเปิดรั้วเนี่ยมันควรจะอยู่ซ้ายสุด ถ้าทำได้ เพราะว่าพลังเนี่ยมันจะได้มีเวลา วิ่งยาวถึงบ้านเราแล้วค่อยเข้า เห็นไหม สภาพแวดล้อมรอบบ้านสำคัญ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นแล้วก็ทุกคนมักจะเป็นคือเอาแผ่นหินไปวางเพื่อเดินเข้าบ้าน <coughs> ไม่ได้พลังเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นตรงมันขึ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาบ้านเราเนี่ยถ้าเราเข้าจากด้านข้าง เป็นอัปมงคล นึกออกไหมเวลาหมู่บ้านเนี่ยเวลาเราไปพวกมันจะมีเทเลสใช่ไหม เราก็ต้องไปขึ้นด้านข้าง อย่างเนี้ยไม่ได้ มันต้องเป็นลานโล่งๆเลยหรือไม่เขาก็ทำสนามหญ้าไว้ตรงประตู แล้วเราก็ขึ้นจากทางโรงรถ ใช่ไหมอ่าพอเราขึ้นทางโรงรถเราเดินไม่มั่นคงเราก็ทำให้มันสวยโดยการที่แต่งสวนเอาไอ้แผ่นหินไปวางไว้ที่สนามหญ้าเพื่อเดินเข้าบ้าน แบบนี้ก็ผิด พลังต้องเดินได้สะดวกเดินได้โล่งๆเดินได้ง่ายๆ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ที่เราต้องเรียนรู้ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งไอ้เรื่องพลังนี่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องรู้ นะเพราะว่า พลังที่พี่หลองพูดถึงเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับมันเพราะว่ามีแต่ฮวงจุ้ยอาจารย์ที่พูดถึงเรื่องพลัง นะไอ้ความมั่งคั่งหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราอยากได้เนี่ยมันเกิดจากพลังงาน นะพลังงานที่พูดถึงเนี่ย เอา นิยามมันง่ายๆมันคือลมหายใจของโลก นะมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้โลกนี้เคลื่อนที่ไปถ้าทุกสิ่งทุกอย่างหยุดไม่เคลื่อนที่เราก็ตาย โลกก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นพลังงานที่พี่ลองพูดถึงเนี่ยมันคือเหมือนลมหายใจของโลกหรือว่าชี่ที่เขาเรียกกัน นะนึกออกไหมเวลาไปเรียนฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นชี่นะมาทางนู้นมาทางนี้ใช่ไหมไอ้ชี่เนี่ยคือลมหายใจของโลก มันเกิดขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วมันก็ไหลลงไปสู่ที่ต่ำสุด แล้วกลับไปใต้โลกแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ บนพื้นดินวนลูปอยู่นี้ ทำให้มันมีการหายใจสองโลกมันมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา มันวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆนะ มันมีไดนามิกมีการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นทุกอย่างบนโลกนี้มันจะถูกโยงกับสองสองแรงกระทำ อย่างแรกคือเขาเรียกว่าแรงดึงดูด นะพลังงานทั้งหมดที่เรารู้จักเนี่ยมันจะวิ่งจากที่สูงไปที่ต่ำเสมอ ไม่มีอะไรวิ่งขึ้นขึ้นสูงย้อนไม่มีทุกอย่างจะถูกดึงให้ต่ำลงเสมอ กระทั่งชีวิตพวกเราก็ตาม ถ้าเราไม่ทำอะไรกับชีวิตเราเราอยู่เฉยๆธรรมชาติมันก็จะดึงให้เราต่ำลงไปเรื่อยๆนอนเฉยๆไม่ออกกำลังกายก็ตาย นึกออกไหมอันนี้คือธรรมชาติทุกอย่างมันจะถูกดึงให้ต่ำลงเสมอถ้าเราอยากจะฝืนเราต้องบังคับให้มันขึ้น นั่นคือการปรับสภาพแวดล้อมปรับชีวิตเราปรับวิธีการเป็นอยู่ของเรา เนี่ยซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วพี่เราเชื่อว่าทุกคนฟังดูเหมือนมันจะง่ายนะแต่จริงๆมันทำยาก ร้อยทั้งร้อยในนี้ใครไม่รู้ว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพดี รู้ไหมครับ ทำไมไม่ทำ เราไม่ให้ค่ามันไง จนกว่าหมอจะบอกว่ามึงจะตายแล้วมึงไม่ออกกำลังกายมึงก็ตายอย่างเงี้ยออกไหม เออมันก็ออกใช่ไหม คือคือไอ้เรื่องรวยเนี่ยเรื่องรวยเรื่องประสบความสำเร็จเนี่ยอาจารย์บอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากมันอยู่แค่นี้เอง ทำไม่ทำ ถ้าเราทำมันก็ได้แต่เราส่วนใหญ่เราก็ไม่ทำเราเลือกที่จะทำอะไรที่มันง่ายอ๋อไอ้นี่เว้ย พระพิฆเนศออกใหม่ไปมูก่อนขอพร นะ เนี่ยเราก็เราก็เราก็ไปเน้นแบบนี้ซะส่วนใหญ่มันก็เลยช้าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ผิดนะมันเป็นกำลังใจเรื่องเรื่องพวกนี้ถ้าเราวิเคราะห์มันคือกำลังใจ นะเหมือนอย่างพี่รอนเนี่ยเวลา อ่าอย่างนี้พี่รอนให้ให้พวกเราคิด บางครั้งเราถวายน้ำพระทุกวัน ถวายน้ำพระถวายน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเนี่ย เราคิดว่าเราทำทำไมกินเหรอ พระกินไหม ไม่กินนะน่าจะเป็นจิ้งจกนะ ถูกไหมเออน่าจะเป็นจิ้งจกมากินมากกว่านะเพราะฉะนั้นพระไม่ได้กินหรอกแต่ทุกวันที่ที่เราทำมันมันคือการ เหมือนกับเตือนตัวเองว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณมีเจตจำนงคุณมีความตั้งใจที่ทำมันทุกวันไหม โอ้วันนี้ขี้เกียจไว้วันนี้ยุ่งไม่ทำปล่อยไว้ก่อน หรือมันเป็นกฎกับตัวเองว่าต้องทำทุกวัน มันขึ้นอยู่ว่าความยากตรงเนี้ยเราใส่เราใส่ความปรารถนาเราลงไปเท่าไหร่ คนที่เขาซีเรียสจริงจังกับไอ้เรื่องการไหว้การมูการทำอะไรแบบนี้มันก็ซีเรียสมันก็จดจ่ออยู่กับเรื่องนั้น ถูกไหมเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนั้น มันถึงเวลาปุ๊บมันก็ได้ผล แต่อีเราบางสวดอาจารย์บอกให้สวดมนต์นะเช้าร้อยแปดเย็นร้อยแปด อ่าวันนี้เอาเหมือนเมื่อวานอาจารย์ วันนี้ยุ่งไม่มีเวลาเอาเหมือนเมื่อวาน หนักเข้าอัดเสียงเลยใส่รถเลยนะสวดแซกีเชียงใหม่สิบจบเนี่ยนะอัดเสียงไว้ในรถเลยไปไหนก็เปิดขับรถไป สวดแล้ว อันนี้ก็ขี้โกงไปหน่อยนะ ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรารู้อ่ะจริงๆพี่เราบอกแล้ว เรื่องเรื่องฮวงจุ้ยเราก็รู้มันเป็น common sense แต่เราไม่ค่อยใช้ เราใช้ความสะดวกของเราเป็นหลัก การที่เรามีห้องน้ำอยู่นอกบ้านการที่เรามีห้องครัวอยู่นอกบ้านบ้านเราจะสะอาดมาก บ้านเราจะไม่มีสิ่ง แมลงไม่มีมดไม่มี กลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นอับไม่มี บ้านมันจะเป็นบ้านที่สุขอนามัยดีมาก นึกออกไหมแต่เรามักจะอดไม่ได้ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยให้ความสำคัญกับพวกพวกนี้ละเอียดอ่อนมากอาจารย์ห้ามเอาของกินที่เหลือตั้งไว้ที่บนโต๊ะกินข้าว ใครไม่รู้บ้างใครทำมั่ง เออถ้าคนใหม่ๆไม่รู้เนี่ยนะน้ำพริกกะปิมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวตอนมื้อเย็นเดี๋ยวอีกคาบ ใช่ไหม พอมีน้ำพริกกะปิอยู่นะโอ้โหเปิดบ้านเข้ามาปุ๊บได้กลิ่นเลยนะ เห็นไหม มันเป็นจิตวิทยาเหมือนกันถ้าเปิดบ้านมาปุ๊บเจอโต๊ะกินข้าวเลย คนในบ้านก็จะ เน้นที่เรื่องกินเป็นหลัก มีโอกาสที่จะอ้วนสูง มีโอกาสที่เงินที่เราจะหามาได้ถูกคนอื่นเอาไปใช้ ไอ้พวกที่ถูกยืมเงินบ่อยๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ย คือ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆดีขึ้น นะอย่างเช่นยืนหน้าประตูบ้าน ห้ามเลยนะห้ามเห็น ทุกอย่างเลยเห็นได้อย่างเดียวคือโต๊ะทำงาน ห้ามเห็นประตูครัวห้ามเห็นห้องนอนห้ามเห็นบันไดห้ามเห็นโต๊ะกินข้าว เห็นอะไรบ้าง ทุกวันนี้ที่บ้าน เปิดมาปุ๊บเห็นโต๊ะกินข้าวเลยเออแสดงว่า โดนยืมตังค์บ่อยนี่เนี่ย คือทำผลประกอบการเราจะถูกคนอื่นเอาไปใช้ ต้องห้ามเห็น เนี่ยแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวในแต่ละวันในแต่ละวัน นะซึ่งเรื่องพวกนี้มันจะต้องค่อยๆสอดแทรกเพราะมันเยอะมากซึ่งพี่รอนไม่สามารถสอนพวกเราได้ทันทีแล้วหมดเลย ในยุคเก้าเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อหนังสืออาจารย์มานะเกร็ดสำคัญสำคัญกับฮวงจุ้ยเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเกร็ดสำคัญสำคัญรู้สึกมีสิบสองเล่มมั้งฮวงจุ้ยเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยมีห้าเล่มอะไรที่ทำได้ทำไปก่อน นะอะไรที่อ่านแล้วมันสามารถทำได้ทำไปก่อน มันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวพี่รอนให้ดูคลิปอันหนึ่งก่อน อันนี้หลายคนอาจจะเห็นแล้ว มันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนวิธีคิดพวกเราไปบางเรื่องนะครับ เพราะว่า เราถูกเรียนมาว่าโลกมันกับพระอาทิตย์มันหมุนรอบตัวเองใช่ไหม เออเนี่ยเราเราคิดแบบนี้นี่เราคิดว่ามันหมุนอย่างนี้ นะ เออ นะ นี่แต่จริงๆไม่ใช่นะเขาบอกว่าระบบระบบโซลาร์เซลล์ไอสุริยะเราเนี่ยสุริยะจักรวาลเราเนี่ยเคลื่อนที่ตลอดเวลา ด้วยความเร็ว เจ็ดหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยมันเคลื่อนที่แบบนี้ ไอ้แดงๆกลมๆนั่นคือพระอาทิตย์ มันวิ่งไปเรื่อยๆมันไม่ได้อยู่ลอยๆอยู่ในอวกาศแล้วก็หมุนๆเหมือนเราคิดเหมือนเด็กๆอ่ะนึกออกไหมเราไปดูแบบจำลองเราคิดว่าพระอาทิตย์มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วโลกมันหมุนรอบจริงไม่ใช่ ทั้งกระบวนการเนี่ยมันเคลื่อนที่แบบนี้ โลก ดาวเคราะห์ต่างๆไอ้พวกนั้นที่รอบๆนั่นคือดาวทุกดวงโลกก็อยู่ในนั้นหนึ่งอันนะ มันจะวิ่งแบบนี้ไปทั่วจักรวาล นี่เราจะได้เข้าใจทีนี้พี่รอนให้ดูทำไม บังเอิญพี่รอนเห็นอันนี้ก่อนแล้วก็ อาจารย์ก็มาบอกว่า ชงยุคที่พี่รอนพูดพูดให้ฟังในคลิปไปแล้วนะ คือเรารู้แล้วว่าเรามีชงปี เรามีชงวันใช่ไหมวันนี้วันหมาวันแมวชงอะไรเนี่ยแล้วมีปีนี้ชงอะไรบ้าง แต่เรายังไม่เคยได้ยินคำว่าชงยุค นะไอ้ชงยุคเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่มันเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนจากขั้วตะวันตกเป็นขั้วตะวันออก คือ ถ้ามีพื้นฐานนิดหน่อยเราจะเข้าใจว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม แบ่งพลังเป็นสองข้างข้างหนึ่งเราเรียกตะวันตกข้างหนึ่งเราเรียกตะวันออกนะข้างตะวันตกเนี่ยมันจะมีหมายเลขหนึ่งอ่าข้างตะวันออกนะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขเก้า จำอย่างนี้นะ หนึ่งสามสี่เก้าส่วนข้างตะวันตกเนี่ยมันจะมีหมายเลขสองหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปด นะเพราะฉะนั้นที่มันผ่านมาตั้งแต่ยุคห้ายุคหกยุคเจ็ดแล้วก็ยุคแปด มันเป็นข้างที่เป็นตะวันตกหมดเลย นึกออกไหมเพราะมันอยู่กลุ่มเดียวกัน ห้าหก เจ็ด แปดเป็นข้างตะวันตกทั้งหมดทีนี้พอมันเปลี่ยนเป็นเก้าปุ๊บมันกลายเป็นข้างตะวันออก ไอ้จังหวะที่มันหมุนดาวมันหมุนเนี่ยอาจารย์อธิบายว่ามันคือการบิดตัวของจังหวะที่โลกอ่ะมันสวิตช์ข้างเปลี่ยนมุม มันจะบิดตัวเองกลับไปเอาด้านตะวันออกมา เพราะฉะนั้นช่วงที่มันบิดตัวเนี่ยอาจารย์บอกว่าสถานการณ์ในยุคเก้าทั้งหมดเนี่ย มันจะวุ่นวาย เพราะว่าพลังมันไม่นิ่งที่มัน stable มันคงที่เป็นตะวันตกมาตลอด พอมันเหวี่ยงไปเป็นตะวันออกปุ๊บมันจะมีการแกว่ง อาจารย์บอกว่ามันจะแกว่งแล้วมันจะเรียกว่าอาการนี้ว่าชงยุค นะแล้วมันจะชงพี่เราถามว่าอาจารย์เอาสักกี่ปีอาจารย์บอกว่ายี่สิบปี จนกว่ามันจะนิ่ง พอมันนิ่งกลับไปปุ๊บมันจะกลายเป็นยุคหนึ่งยุคหนึ่งมันยังอยู่ในในในกลุ่มของมัน นึกออกไหมแต่พอปลายยุคหนึ่งปุ๊บมันจะบิดอีกทีหนึ่งให้กลายเป็นสอง แต่ไอ้จังหวะที่เป็นดาวสองเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันจะโอ้โหเละเทะวุ่นวายเพราะว่ามันอยู่ได้แค่ยี่สิบปีแล้วมันก็จะกลับเป็นสามอีก อ่ะเพราะฉะนั้น มันก็จะเกิดอาการชง เนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่า ปัญหาคือในยุคเก้าเนี่ยมันจะทำฮวงจุ้ยยากมาก นะแต่ว่า พวกเราไม่ต้องเป็นห่วง คือขอให้รู้แล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราให้ดีขึ้น สำคัญที่สุดคือรอบบ้านเรา นะครับ ในบริเวณอาณาเขตรั้วของเรา ดูแลให้ดีอย่าให้รก กระถางต้นไม้แตกไม่เอาเวลาตัดต้นไม้อย่าตัดให้มันเป็นตอ เข้าใจคำว่าตอไหมคือตัดให้มันชิดโคนเลยอย่าให้มันมันมีมีมีท่อนยื่นๆออกมา การวางของไว้เนี่ย เก็บของเนี่ยก็ต้องดู มันซีเรียสมากนะอย่างอย่างในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเราเอากระถางต้นไม้สองใบมาซ้อนกัน แล้วเราซ้อนไม่ดีมันไม่ได้ลงล็อกมันเอียงออกอย่างนี้ สมมติใบล่างมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมวงกลมใช่ไหมใบที่สองเราวางขวางลงไปอย่างนี้และไอ้รูกลมๆของกระถางอ่ะมันหันไปทางไหน ทางนั้นถูกพิฆาตเหมือนกัน นะกระถางแตกร้าวเป็นอัปมงคล โดยเฉพาะในทิศตะวันตกห้ามมีกระถางต้นไม้เยอะ บ้านที่มีกระถางต้นไม้เยอะๆไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องจัดพื้นที่ภายในบ้านให้เป็นระเบียบ อย่าให้ต้นไม้มันรกมันครึ้มมากเกินไป ให้แสงส่องให้ถึง อย่าให้ต้นไม้ละบ้าน หมายถึงว่ากิ่งต้นไม้เนี่ยมันยื่นมาปัดบ้านอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ อ่ะดูแลให้ดีสัตว์เลี้ยงกรงหมากรงแมวเก็บไว้หลังบ้านแล้วก็ทำให้มันสะอาดอย่าให้มันมีกลิ่น ต้นไม้ที่ปลูกที่เป็นหนามแหลม เป็นอัปมงคลไม่ควรหลีกเลี่ยงอย่าทำ เพราะว่าถ้าเราปลดสายชนวนเราไม่พยายามไปสร้างเงื่อนไขรอบๆบ้านเราให้มันกระตุ้นดาวอัปมงคลทำงาน มันจะทำงานได้ช้าแล้วไม่ค่อยทำงาน แต่ถ้าเราเรียนฮวงจุ้ยแล้วเราเข้าใจเราไปแก้ไว้ก่อนมันก็จะไม่ทำงาน นึกออกไหมแต่ต้องใช้เวลานิดนึงพวกเด็กคนใหม่ๆนี่อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าคนที่เขาเรียนมาพอสมควรแล้วเขาจะรู้ไปฟังคลิปก็ได้พี่รอนสอนย้อนไปแล้ว นะส่วน ถ้าใครใครมีพร้อมเนี่ยก็ ไปเรียนนะเพราะว่าอาจารย์สอน <coughs> ให้เปิดครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ก็เกือบเต็มแล้วนะครั้งที่สี่เราจะเรียนกันตุลานะครับแก้ไขฮวงจุ้ยในยุคเก้า ทุกวันนี้อาจารย์ยังส่งมาให้ทุกวัน นะแล้วข้อความที่อาจารย์ส่งมาให้ทุกวันเนี่ยมันก็แปลก เพราะว่าอาจารย์ส่งมาวันนี้ปุ๊บเราก็จะเจอ เราไปบ้านนี้เราก็จะเจอ เอออาจารย์เขาก็พูดเล่น เอออาจารย์อาจารย์พูดเล่นๆว่าเขาไปดูล่วงหน้า แล้วเขาก็สอนทีมงานเนี่ยเช่นบันไดอันนี้บอกไว้นิดหนึ่ง ทุกบ้านเลยในยุคเก้าที่บันไดอยู่พระราชวังหน้าเป็นอัปมงคลทั้งหมด หมายถึงว่าบันไดอยู่โซนหน้าบ้าน เป็นอัปมงคลทั้งหมด อย่างเนี้ยตัวอย่าง อาจารย์ยังส่งให้ทุกวันจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังส่งให้ส่วนคนที่ไปเรียนคอร์สหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่รอนรวบรวมแล้วส่งให้อีกทีหนึ่ง นะ